สวยไหมคะทุกคน ดอกลาเวนเดอร์จ้า สวนลาเวนเดอร์นะจ๊ะ สีม่วงๆสวยมาก ดอกเขายังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ ดูดอกเขาก็จะประมาณนี้ ที่เขานิยมมาไปใส่ตู้เสื้อผ้านะจ้า เยอะมาก เขาจะปลูกเป็นแปลง เป็นแถว เป็นแถวไว้แบบนี้ อันนี้คือสวนลาเวนเดอร์นะจ๊ะ มองไป เยอะมากจ้า สวนนี้ ใช่หมดเลย สีม่วงๆ ใช่หมดเลยนะจ๊ะ บรรยากาศยามเช้าจ้า มีดอกไม้สีเหลืองๆให้ชมด้วย ออกมาวิ่ง ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ดอกเขาจะประมาณนี้ นี่จ้ะ ที่เขาเอาไปใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่ตามห้องน้ำ ใส่อะไร เดี๋ยวพอบานเต็มที่ พอนี่เต็มที่เขาก็จะมาเกี่ยว มาเก็บ แล้วก็จะรอผลผลิตอีกปีหน้า สวยมากเลย มองไกลๆสวยสวย ดูแล้วสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน มองไป ชมทิวทัศน์ วันนี้ไม่มีแดดนะจ๊ะ แดดยังไม่ออกตอนนี้ เราก็มาเก็บบรรยากาศ ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ให้ดูนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายจ้า